โอ้ยไม่ไหวละจริงๆถ้าโดนเธอทิ้งฉันก็แทบ
สวัสดีค่ะ วันนี้ลุงพามาเที่ยวบ้านสวนที่คลองสามสิบ บรรยากาศของบ้านสวนที่นี่อากาศดีมากๆนะคะ ด้านข้างก็จะมีบึงบัวสวยๆนะคะ ตอนนี้กำลังรีโนเวทบ้านอยู่เดี๋ยวเสร็จแล้วลุงจะพามาชมนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ลุงพามาชมบ้านสวนที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ จุดนี้คือบริเวณที่เป็นถนนหน้าบ้านนะคะ ถนนกว้างถึง สิบ เมตรเลยนะคะ มีบ้านชั้นเดียวหนึ่งหลัง มีสองห้องนอน หนึ่งห้องโถง และหนึ่งห้องน้ำ พื้นที่ขนาด หนึ่งไร่หน้ากว้าง สี่สิบ เมตร ลึก สี่สิบ เมตร มีส่วนที่เป็นตัวบ้านแล้วก็ยังมีส่วนที่เป็นสระบัวอยู่ด้านข้างบ้านด้วยนะคะ บรรยากาศสวยงามร่มรื่นน่าอยู่มากๆ อากาศดี มีต้นไม้เยอะนะคะ การเดินทางมาก็สะดวกมากๆ ห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียง ห้าสิบสาม กิโลเมตร อยู่ห่างเส้นรังสิตนครนายกเข้ามาเพียง ห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และยังอยู่ใกล้ถนนสี่เลนตัดใหม่เพียง สอง กิโลเมตร บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้จัดเป็นแปลงที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับท่านที่กำลังหาบ้านสวนอยู่นะคะ เป็นบ้านที่อยู่ในทำเลที่เดินทางสะดวกไม่ไกลกรุงเทพเลย การเดินทางมาก็สะดวกมากๆ มีสาธารณูปโภคครบ ถนนกว้างขวาง บรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่เป็นธรรมชาติเสร็จแล้วลุงจะมาอัปเดตให้ชมอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสกดติดตามกดหัวใจกดเซฟเก็บไว้นะคะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ